ควรจะ live stream ในแพลตฟอร์มอะไรดีเรามี Facebook กับ เกมทีวี
ถ้าอัพจริงๆก็ Facebook แหละ เออ
เราจะไลฟ์ในทวิตก็ได้นะ
จริงว่ะไลฟ์ในทวิตก็ได้
นายโหลดทวิตมาทำไมเหรอ ตอนแรกว่าจะมาไลฟ์แหละแต่ก็มันนอนแอ่งแมงอยู่ ไม่ได้ใช้
ทางเดินละปูได้โคตรเหี้ยเลยเพื่อน
อีกแล้วอีกมันอยากไหม
นี่ก๊อกถนน เราต้องอัดทั้งมือถือทั้งคอมเลยเพราะว่ามือถืออัดเรื่องเสียงคอมอัดเรื่องภาพ
เราก็ไลฟ์
กูไม่รู้ว่า iPad แม่งอัดยังไงก็เลยอัดในมือถือไว้ก่อน
ก่อนก็เพราะมึง มันก็เปิดไปก็ โหลดไปเลยมันชิว
ได้ถึง 4 ทุ่ม เดี๋ยวจะรีวิวแมปแบบเต็มระบบเลยอีกทีเดียว นี่ป้ายบิวใหญ่ๆ
บอส เดี๋ยว เอ๊ะ เดี๋ยว เรากำลังคิดไปคอแยกแยะอยู่เราแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
โอเค ก็คือเราอัดทีแล้วไม่สามารถออกหน้าสตูดิโอได้เลยไง เพราะว่าเราใช้โปรแกรม Windows อัดเลย Windows บวก G ช่วยคุณได้ ตอนแรกเราโหลด OBS ไว้แล้วแหละ แต่ไม่กล้า ยังไม่ได้โหลด เราโหลดไว้ในคอมพ่อแล้วไม่กล้าโหลดเครื่องนี้ กะลงแค่ Movavi อ่ะ แอปตัดต่อวิดีโอ เพราะว่าไงเราก็เอาทั้งสองเครื่องไปใส่ใน iPad อันเนี้ยไปแปลงเป็นไฟล์เสียงไม่รู้ทำได้หรือเปล่า เป็นไฟล์เสียงก็ต้องอัดเสียงแต่มันไม่น่าได้ยิน ไม่น่าจะนั่นว่ะ แต่ตอนเล่น Survivor the Killer เสียงมันอู้อี้อู้อี้ชิบหายเลย ไม่เป็นไรเราเอาคลิปเสียงใส่ไว้ก่อน คลิปที่มีเสียงแล้วก็เอาภาพแทรกทีแล้วกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้ยินนะ
ได้ยิน ได้ยิน
เราจะลองไลฟ์ดูแล้วกัน
อ่ะ ไหนลองไลฟ์ดู
เราต้องหาที่ตั้งแบบเดี๋ยวเราเปิดกล้องให้ดู เนี่ยคือกูจะไม่ไลฟ์ในคอมแน่ๆเดี๋ยว จะไม่ไลฟ์ในนี้แน่ๆกูจะเอาโทรศัพท์ตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็ไลฟ์ไปเนี่ย
ตั้งแล้วไลฟ์ไป มึงมาไลฟ์ตอนกูใกล้แล้วไปนอนเนี่ยนะ
ลองเปิดกล้องดินายลองเปิดกล้องดิเพื่อน เปิดกล้องในโทรศัพท์แล้วก็ให้เราดูมุมกล้องหน่อย โอ้ยเดี๋ยวผิดด้าน ใครมันทำทรายตรงนี้เนี่ย
ไม่มี
อะไร ไหนวะ ไอ้บนเกาะอย่าเพิ่งทำดิ โอ้ช่างมันโอเคนะสร้างป้ายนั้นก็ช่างแม่งเลยไม่เป็นไรหรอก
บิวนั่นแหละ จะพยายามย้ายของเท่าที่มีเท่าที่ทำได้เข้าเกาะ
เนี่ยอีกมุมกล้องโอเคมั้ยเนี่ย มันจะจ้าสักนิดนึงนะอีก
เออโอเคโอเค
เดี๋ยวต้องปิดกล้อง oppo ก่อนเดี๋ยวแม่งแบตหมด แล้วเราต้องหาอะไรมาตั้งตั้งไอ้โทรศัพท์เวน
โอเค
แล้วก็ว่าเรามี
ขยับ
อันนี้ไงได้ โอ้แม่งก็ใหญ่เกินว่ะ เอาเป็นแนวนอน
พยายามมาทรัพยากรเท่าที่ทำได้มากองไว้บนเกาะก่อน มากองไว้บนเกาะแล้วก็มีป้ายใหญ่ๆคำว่าบิวกำลังสร้าง นั่นแหละเพื่อน จอดับทีแม่งหยุดอ่านไปแล้วว่ะ เออไม่เป็นไรหรอกเสียงอู้อี้หน่อยไม่เป็นไรหรอก
ทำไมได้ยินเสียงบอสอู้อี้แปลกๆวะ
เราโทรในมือถือที่มันอู้อี้อ่ะ เราโทรในมือถืออยู่ จะค่อยไปนั่นอีกทีแล้วกัน เพราะว่าต่อให้ไงไมค์แล้วก็ไม่นั่นอยู่ดีอ่ะเราต้องไปหาไมค์แยก โอเคแม่ง5 นาทีแล้วไม่เป็นไรกูอัพตรงเลยไม่ตัดแม่งอ่ะ นั่นแหละเพราะว่าปกติเรา cast กี่อันแล้วก็บอกความลับเลยไม่ได้ตัดสคริปต์ บางคลิปที่ไม่ได้อัดในคอมอ่ะ
อ่าฮะ
คลิปที่ไม่อัดในคอมถ้าคลิปที่ตัดอ่ะแน่ๆเลยต้องไปทำที่อื่น ไม่ก็อัดไม่เกิน5 นาที ถ้าเกินแม่งคือจะส่งในไลน์หรือ message ไม่ได้เลยแต่ Discord ไม่แน่
Discord น่าจะส่งได้เพราะ Discord มันแบบ support เรื่องการแชร์หน้าจออะไรพวกนี้ด้วย มันก็จะไม่ lag อะไรแบบนี้ แล้วเรื่องวิดีโอมันก็คงจะแบบ ส่งได้ยาวอยู่ แค่5 นาทีแม่งสั้นเกิน
ใช่สั้นชิบหายเลย
อืม เปิดกล้องหน้าไงวะ อธิบาย stream ของคุณ
นาย stream ในไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยบอกทีหลังแล้วกัน สร้างแบบ ตั้งค่า stream ห้ามรบกวน กล้องคุณภาพ stream กล้องถ่ายรูป
โอเค ปั๊มน้ำมันมีไว้ที่เดียวพอ ปิดกล้อง ไม่ใช่ปิดกล้องคุณพิษเชี่ย ลบไปทิ้งไป ให้ของที่มันพอใช้ได้กองอยู่แค่นี้แค่นี้แหละ ก็คือเกาะที่เหลือถ้าอัพโหลดเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าที่ของอีกโดยปริยาย เกาะอีก แล้วของเราวัดตลาดร้านอาหารแล้วก็บังกะโลนัดคูเมืองและปั๊มน้ำมัน
เออบอสมันลืมอะไรไปอย่างวะ
เออเพื่อน
เราไม่รับรู้เลย
ทุกคนกดเพย์แล้วไปกดก๊อปร่างตัวเอง
แล้วเราไปกรอบแต่กันหรอวะ
ใช่ก๊อปร่างตัวเองแล้วเราจะไปใส่ตู้กระจกไว้
กดตรงไหนวะ
ก็คือนายเข้าแมปไปกด Copy แล้วก็ออกแล้วนายก็มาเสกข้างนอก
ใช่ไอ้นี่มันกด copy ไม่เป็นเนี่ยบอส
Copy Ctrl C
แล้วมันจะ copy ได้เหรอบอสนายแกต้อง
เดี๋ยวไม่ใช่อีก
อวตารตัวเองไม่ใช่เหรอ
ทุกคนเข้ากันคนเข้าหรือยังเอางี้ดีกว่าเข้ากันหรือยัง ฮัลโหล
เรายังไม่เข้าอ่ะ
เข้าเถอะไอ้นัท
เรากำลังหาวิธี stream อยู่
ไอ้อีกนายเข้ายัง
เข้าอะไร
เข้านายกดเพย์เพื่อนนายกดเพย์ก่อน
กดเพย์ตรงไหน
มันจะมีตรง home อ่ะแล้วมันก็จะมีปุ่มให้กด play ปุ่มสีฟ้าแล้วก็มีรูป R15 อยู่อ่ะ
เปิดกล้องให้ดูหน่อย
ได้เพื่อน แป๊บหนึ่ง ห้องเรามืดๆหน่อย เนี่ย
อ๋อ
เพย์ นั่นแหละ ถ้ากดแล้วบอกด้วย
เรากดแล้ว
โอเครอให้มันเข้าแมป นายเข้ายัง
กำลังเข้า
โอเคเข้าเสร็จแล้วบอกด้วย
ไม่ได้วะ
โอเคเข้าแล้ว
เข้าแล้วเนาะนายกด select นายกดตัวที่
กดตรงไหน
ตีไม่ได้ปะ
select เหมือนกับจะวางของจะหยิบของอะไรกด select นะตรงที่มันเป็นรูปเมาส์อ่ะ
Select
คลิกไปที่ตัวเอง
คลิกไม่ได้อ๋อได้แล้ว
กด copy อย่าเพิ่งเพจนะ
Copy Ctrl C เห
Ctrl C อ่ะ Ctrl C อ่ะ
รอ
กด Ctrl C
Copy แล้ว
แล้วก็ stop
Stop ตรง
ใช่ที่มันเป็นสุ่มสี่เหลี่ยมสีแดงๆอ่ะ
โอเค stop
แล้วนายก็กด Ctrl V แล้วนายก็จะได้ร่างของตัวเองออกมา
โอเคแล้วเราจะวางแล้วก็ให้นายย้ายไปที่อื่นนะ
อ่ะนายอยู่ไหนอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
มันวางไว้ไหนมากองให้นายอเมซอน
เออบอส
ว่า
ตีไม่ได้
stream ได้เหรอวะ
ไม่ได้ยุ่งยากเหลือเกิน
มาเสร็จร่างอวตารให้กูก่อนไป
โอเคได้ครูบามาแล้ว ครูบายืนอยู่บนอเมซอน
ยืนวางไว้ตรงอเมซอนนั่นแหละเออ เดี๋ยวนายไปก๊อปด้วยนายเราบอกนัดโนบ Copy paste move ขึ้นไป
อือฮึ
แล้วก็ copy แล้วก็ paste อ่ะ delete ไปก่อน delete ไป Ctrl C Ctrl V scale Ctrl C Ctrl V นั่นแหละ เดี๋ยวเราทำตู้กระจกใส่พวกเราก่อนเผื่อมีใครโกงไม่เอาปืนมาตายหาในจักรวาลพวกเราอ่ะ โอเคกดอันชอก่อน
อ่ะเรา Control V แล้วตัวเราหายไปไหนวะ
เออนายต้องกด Ctrl C แล้วก็ออกแมปแล้วก็มา Ctrl V ข้างนอกนายก็จะได้อวตาร
ใช่เราทำแล้ว
แล้วนายเอา Roblox นัดนูบมาไว้เออ ไหนวะ
Copy
ไว้ในห้องโล่อะ
ไม่ได้ เอ้ย
นี่แหละครูบาสมศักดิ์
ทำใหม่
อ่ะ
ทำไม skin บอสมันแปลก
อ่ะ สมศักดิ์โอ้ เชี่ย
ไหนวะ กดเคแล้วก็เดินไปดูได้แหละ
ถ้ามันแปลกเราก็ต้องไป
เอ้ยทำไมอีฟไปยืนอยู่บนกำแพงวะ
ๆ อันนั้นเราเผลอกด Ctrl V
แบบเรา delete แล้วเราไปก๊อปร่างอวตารตัวเองใหม่ก่อน เมื่อกี้หัวไม่อยู่ตรงพุงเชี่ย Ctrl C เอาเชี่ยยังไม่ได้ select เลย ไปอีกปีกันนะมึงก็แพงวะ เฮ้ยอีกไม่มีสองอวตาร มีคนละอวตารพอเพื่อน
ตีไม่ได้อะ
Ctrl C แล้วก็ stop
ก๊อปปี้
Ctrl C stop แล้วก็ Ctrl B หัวกูร่วงตลอดเลยวะ กูติดบั๊กว่ะเพื่อนหัวกูร่วง
วาง แล้วเรากดวางแล้วเราไม่เห็นตัวเองว่ามันหายไปไหนอ่ะ บอสเราก๊อปตัวเองไม่ได้
นายลองก้ม
ไม่ได้
ลองก้มไปที่พื้นแล้วก็กดวางใหม่
ก้มไปที่พื้น
เราลองสลับ
control
skin ใหม่ โอเค
ไม่เห็นเลย
เราไปลองสลับ skin ใน iPad
กดวางเนี่ยมันไม่เห็นมีตัวเราขึ้นมาเลย ใน world เนี่ย
โอเคงั้นเราก็ไม่พูดด้วยละ
อ่ะ เอางี้แล้วกันกด select คลิกที่ตัวเรากด unsure ก่อน กด unsure แล้วก็ copy อ้าวเชี่ย โอเค แล้วก็ออก แล้วก็ Ctrl V เอา skin นักเรียนนั่นแหละ
เราก๊อปปี้ตัวบอสไม่ได้ว่ะเอ้ยเราไม่ใช่ดิก๊อปปี้ตัวเองไม่ได้
ครูบานายจะลบผิดตัวเหรอเพื่อน เอออีกนายกดคัดไปเลย ให้ตัว
ฮะไม่ได้วะ
เมื่อก่อนยังได้อยู่เลยนะ เดี๋ยวเราไปเอาจากริเวอร์แล้วกัน
ไม่ได้ ทำไมเราก๊อปปี้ตัวเองไม่ได้วะ เราเวลี่งง
เราต้องใช้ skin ตัวเองที่ไม่เป็นตัวเองสักเท่าไหร่เพื่อน แป๊บนึงเรากลับไปกด play ใหม่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอัพคลิปแล้วกัน 4 ทุ่มแล้ว เชี่ย เดี๋ยว
Control T
skin กูปรับเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอไม่ได้นักเรียนนั่นนะ skin กูอะ reset เป็นผู้หญิงแล้วก็กลับมาเป็นผู้ชาย
Control V
โอเค reset character
เราเสกไม่ได้อะ
โอ เค เออนัดนายไป
เฮ้ยบอส
ว่า
นายไปเปิดแบบ อะไรวะ ในแบบสะพานนายนี่แล้วเอาตัวเรามาหน่อยดิ
ริเวอร์ริเวอร์ริเวอร์
ใช่เราไอ้นี่ไม่ได้อะเรา
โอเคจบแค่นี้แหละ EP 1
เสกตัวเองไม่ได้วะ